ประดับไว้ด้วยอัญมณีสีแดงเหมือนกันทั้งคู่ นานมาแล้ว สมัยที่บรรพบุรุษของพวกเราสวมชุดเกราะนั่นและโจมตีเผ่าเงือกได้เล่าว่าตอนนั้นมีนักรบถือดาบเงือกในตำนานปรากฏตัวขึ้นและต่อต้านพวกเราเผ่าปลาปีศาจ
สิ่งที่นักรบผู้นั้นสวมใส่ยังมีอยู่อีกชิ้นหนึ่งนั่นก็คือมงกุฎขององค์หญิงขอรับ อักษรโบราณนี้เขียนไว้ว่าผู้ที่สวมมงกุฎชุดเกราะและดาบเงือกในตำนานคือนักรบที่ถูกเรียกโดยแมนนาเทียเทพของเผ่าเงือกขอรับท่าน นักรบที่ถูกเรียกจากเทพเจ้าในไม่ช้าจะเป็นผู้ชี้นำของเผ่าเงือกและเป็นแม่ทัพสู้รบกับเผ่าปลาปีศาจ นามของบุรุษผู้นั้นคือโซเฟียขอรับ
เอ๊ะ มีชื่อเหมือนกันเลยอ่ะ และหลังจากนั้นเป็นยังไงเหรอคะ
อย่างไรก็ตามพวกของเรา
ฝนตกแล้ว
มีจำนวนน้อยมากกว่าเผ่าปลา
ฝนตกแล้วฝนตกแล้วทำไง
การต่อสู้
ฝนตกแล้วนะเนี่ยตกแรงด้วยเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย
ขึ้น เหลือของพวกเราก็อพยพกลับ
ฝนตกแล้ว เก่งมากเล
เราก็ถูกแย่งไปโดยเผ่าปลาปีศาจ
ย ฝนต ก
แต่ดาบหายไปอย่างไร้ร่องรอยของสิ่งเดียวในเผ่าเงือกที่หลงเหลืออยู่นั่นก็คือมงกุฎอันนั้นขององค์หญิงขอรับและผู้ที่สามารถใช้พลังของมงกุฎนั้นได้ก็มีเพียงองค์หญิงที่มีชื่อเหมือนกันเท่านั้นยังไงล่ะครับ
ตา เอ ตา เอ
ในตำนานยังบอกอีกว่าชุดเกราะกับดาบที่นักรบใส่
ตา
จะขานรับ
เอ
ต้องการแปรผัน โอลกิส
โดเรมอนอยู่ไหนวะ
ของจริงเหรอ
เจ๊เจอกันแล้ว
ถอนโคนพวกเผ่าเงือกซะ ขอรับ
เอ๊ะเอ๊ะนั่นน่ะ
แล้วก็ไปเอาดาบเงือกในตำนานมาให้ได้ ไป เอาโจมตีได้
บาย บายบายแล้วนะ บายบายแล้วนะ
ชั้นล่างถูกเปิดฉากโจมตีจากพวกเผ่าปลาปีศาจแล้วล่ะครับ ไม่มีทางเลือกแล้วเตรียมตัวโจมตีกลับ